กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพวันนี้เราจะมาทำงานที่ไม่ใช่งานบ้านแล้วนะครับ วันนี้จะดูแลสวนนิดนึง ก็ปรับปรุงไปบ้างเป็นบางส่วนเนาะแล้วก็ที่ไปดูที่น่าสนใจก็น่าจะเป็นการแต่งตัดแต่งอินทผลัมนะครับวันนี้ แต่ก่อนอื่นนี้เราดูการตัดแต่งทรงทรงพุ่มมะม่วงให้สูงขึ้นนะครับ ตัวไหนที่มันหมดหมดลูกแล้วเราก็ตัดนะครับ เราอาจจะได้ตัดกิ่งนี้ออกนะในฟากนี้นะครับ เพราะว่ามันมาชนมันมาชนบ้านลูกก็จะพังเฉยแล้วก็ตัวที่มันลงมดแดงมันลงตามมากเลยดู ขนาดตัดลงมานะมดแดงเต็มหมดเลยเนี่ย ผมก็กะว่าให้เขาย้ายขึ้นไปนั่นแหละ ตัวสุกก็เยอะนะครับนี่ ต้องสอยนะครับถ้าร่วงลงมาก็อาจจะเละนิดนึง ต้องสอยอยู่เดี๋ยวดูก่อน เนี่ยเอาลงมามีรังมดแดงหนึ่งสอง สามลังสี่ลังนะครับนี่ดู ก้านเดียวนะครับมดแดงจริงโอ้โหลุย หมาเดินผ่านก็ไม่ได้ครับ มันเยอะมาก อ่ะเราไปดู ตัวที่จะพาทำนะครับ ก็คืออินทผลัมนั่นเองนะ เด็กๆก็พากันเล่นสบายๆนะครับ นู่นไอ้ดำ ไอ้ดำกับไอ้หูไอ้ดำนี่มาอยู่กับเราใหม่นะครับ ไอ้ดำไอ้เต้าหู้ไอ้ปลาโกนะครับ ไอ้ดำมาอยู่กับเราใหม่แรกๆห้าวันเราไม่กินข้าวนะครับ เพราะว่ากะจะไล่กลับบ้านมันไม่ยอมกลับนะ อยู่ไปอยู่มาก็เลยเริ่มให้ก็เดี๋ยวนี้ก็ให้ปกติเหมือนเหมือนเพื่อน เหมือนเพื่อนเพื่อนเท่าๆกันแล้วก็ให้จับแล้วแต่ก่อนไม่ให้จับนะครับ วิ่งเลย โอ้ตอนนี้เนี่ย ดอกกระเจียว เห็นดอกกระเจียวนี่คิดถึง <laughs> คิดถึงชัยภูมินะครับ ถ้าไปประมาณสัก กรกฎาสัปดาห์ที่ สอง น่าจะประมาณนั้นกำลังสวยนะครับหรือไม่ก็ต้นกรกฎาเลย เนี่ยเราซื้อมาจากนู่น ซื้อมาทั้งหมดนู่นเลย ยาวไปนู่นเลยทำเป็นถนนนะทำเป็นทางเดิน แต่ว่า ผ่านไปสองปีแล้วก็เกิดตัวนี้ ตัวนี้อาจจะได้อีกสองหน่อนะความจริงแยกได้นะนี่ครับนี่สองต้นกำลังเกิด อีกต้นหนึ่งอยู่ในนั้นมองไม่เห็นหรอก ต้นนี้เกิดละนี่ ต้นนี้ก็เกิดละ ต้นนี้เกิดจนเป็นดอกนะครับไล่ไล่ไล่ต้นนี้มา ตอนนี้เกิดมาแล้วห้าต้นนะครับห้า ห้ากับต้นนี้นะ ห้าต้นตอนตัดหญ้าต้องระวังนะครับเพราะว่า ต้นต้นแบบนี้ขาดไวมาก ผมจัดการประจำ <laughs> เรามา ดูอินทผลัมนะครับที่ผมจะให้ดู ไม่น่าเชื่อว่าจะอ้วนอย่างนี้นะ อ้วนแล้วก็ กลมดิกเลย ถ้าให้นายกเห็นก็จะบอกว่าทำไมไม่แต่งนะครับ แต่หลังบ้านเราไม่ยอมนะครับ คือไม่ไม่เอาออกนะครับ ลูกมันไม่ใหญ่ก็ช่างเพราะเราไม่สนใจจะขายเท่าไหร่นะเรากะเอาไว้กินนะครับนี่ ตัวนี้สวย แต่ตัวที่จะพามาแต่งก็คือตัวตัวแบบนี้นะครับ ตัวที่มัน มันเป็นขยักขยักนี่แหละ บางที คำถามก็จะมีว่าทำไมมันเป็นขยัก ก็คือมันผสมไม่ติดนะครับ เอ่อตอนเราผสมน่ะเกสรเราอาจจะไม่ดี เกสรตัวผู้นะ เกสรเราไม่ดี หรือไม่ก็พวกนี้นี่มันช่อเล็กๆผมเองก็ไม่ได้ คือไม่ได้แคะอะไรมันออกมากมายนะครับไม่เป็นไรหรอกนะ ต้นนี้ก็แสดงว่าได้ได้ได้สองลูกนี่แหละ เราก็ตัดทิ้งนะครับตัวตัวแบบนี้ เหลือกี่ลูกก็ไม่รู้แหละ คือไม่สวยมากนะครับตัวนี้เพราะว่ามันเล็ก ที่จะพาไปดูตัวใหญ่ๆ กิ่งนี้ทั้งกิ่งเลยนะครับนี่ นี่ตัวนี้ก็ เด็ดออกนะครับเนี่ย ถ้ามันอยู่ในตัวที่มีตัวใหญ่เราก็เด็ดทิ้งนะ วิธีเด็ดก็คือหมุนนะครับอาจจะไม่ฉีก คือ เส้นเส้นเส้นมันจะไม่ฉีกเขาเรียกเส้นนะครับแบบนี้ คือเราหมุนออกตัวนี้ก็มีลูกหนึ่งเราก็หมุนตัวอื่นออกนะครับ อืมหมุนตัวพิการออก พอมันยาวอย่างนี้เราตัดทิ้งก็ได้เนี่ย ปลายมันเนี่ย เออเอา มีลูกกลมเลยไหมเมื่อกี้ มองไม่ทันนะครับตัดทิ้งไปแล้ว ตัวนี้มีลูกกลมลูกนึงก็ต้องใช้วิธีหมุนออกนะครับ หายากมากนะลูกกลมนี่ เอ่อจนกระทั่งโอ้โห เอาทุกเม็ดเลยนะ นี่ลูกกลมเหลือสามนะครับนี่แต่งละ โอ้ นี่ครับ ตัวนี้ก็มีลูกกลมอยู่ลูกแฉกที่เราทิ้งเลย ครับ อืม นี่แตกนะครับเมื่อกี้นี่โดนฝนนี่นี่แตก ก็ช่างมันนะครับเขาบอกว่าให้ห่อ นายกมีความคิดว่าไม่ห่อตอนนี้นะครับเขาว่ามันเป็นอะไรไม่รู้นะ เขาเลย พักพวกห่อแล้วที่มามาเยี่ยมวันนั้นเขาห่อแล้วนะครับ แต่เราเชื่อนายกเพราะว่า แนวทางการทำ เราเอานายกเป็นเป็นหลักนะครับ คือนายกศักดิ์บ้านตากแดดนี่แกทำมา ก็ก่อนผมอยู่ คือเราปลูกพร้อมกันนั่นแหละของผมปลูกตัวที่มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กินเม็ดอะนะ พอทีนี้เราก็ขายไม่ได้หรอกกินเม็ดอ่ะเราก็ ทิ้งไว้ แต่นายกเขาเลือกที่จะทิ้งพวกกินเม็ด แล้วก็ปลูกเนื้อเยื่อตั้งแต่ก่อนเลยก็เลยทำให้เขามีความสำเร็จ ในด้านการที่ ได้ขายนะได้ขายเป็นกอบเป็นกำ จะได้มากได้น้อยไม่ไม่รู้นะแต่แสนสองแสนนี้ได้อยู่แล้วนะ นอกจากมันคือมันร่วงนะครับปกติเขาจะขายได้เป็นล้าน คือปัญหาของเราคือ ของไทยนี่มันจะมันจะออกช่วงที่ ช่วง มิถุนากรกฎาเนาะ มันเป็นช่วงที่ฝนเยอะแล้วปีนี้เขาเรียกว่า ปีนี้เขาบอกว่าฝนจะเยอะกว่าเก่า ก็เราก็ร่วงกันเต็มเต็มต้นเลยแหละ กำลังขายมันๆเรียบร้อยนะครับ คนเราบทจะรวยก็รวยง่ายบทจะจนก็จนทันที เหมือนทุเรียนอะเนาะอืม กำลังจะว่าออกลูกกำลังดีร้อนจะจัดมาร่วงสนั่น ไม่ร่วงเปล่าๆนะทุเรียนนี่ อ่าดอกร่วงแล้วก็มา เจอพายุอีกก็ ก็ ก็กองเต็มต้นอีกนะ ปัญหาเยอะนะ เอา ตัวที่ไม่เด็ดก็ร่วงก็มี เราต้องแต่งแบบนี้นะครับถ้า ปกติเขาตัวนี้ที่มันชิดๆกันเนี่ยเขาก็เอาออกด้วย แต่เราไม่เอาออกนะครับ คือความสำเร็จบางทีมันต้องเรียนรู้นะ เราก็ต้องเรียนรู้จากคนที่เขามีประสบการณ์นั่นแหละ แต่เราก็เหมือนว่าแหละว่าปีนี้เราออกปีแรกเนาะ เราเห็นลูกมันเนี่ยเราดีใจมากเราก็ไม่อยากที่จะ ที่จะ เคลียร์ปัญหาที่ว่าตัด คือเอาลูกออกแบบมันชิดกันเนาะนี่แบบนี้นี่มันชิดมากเลยเนี่ย มันต้องเอาออกนี่เห็นไหมไม่ออกมันก็ลวกเองนะครับนี่เห็นไหมมันปรับเองมัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยมาแต่งก็แล้วกันนะพาพวกเราดูต้นสวยๆกัน อุ๊ยไปแต่งต้นสวยๆสิครับ เพราะว่าตอนเช้านี่ สองสามวัน ก็จะแต่งนะครับเนี่ย แต่เราจะมาแต่งเวลาว่างผมทำอะไรไม่ได้เยอะนะแต่ละวันนี่ คือ ไม่จดจ่อกับงานนะครับแป๊บๆนี่ก็ ทิ้งงานละ คือถ้าเรา ทำอะไรนานมันก็เหนื่อยเนาะนี่ ตัวนี้สวยนะครับตัวนี้ สวยอยู่ ในขณะที่เราทุกเช้าต้องเดินมาดูนี่ก็คือ มาดูกรณีที่มีด้วงนะครับ ด้วงเจาะต้นนี่สำคัญ อันนี้นี่เจาะจนขาดเลย พวงนี้นี่เจาะไปครึ่งหนึ่งเนี่ย ครึ่งครึ่งเส้นนะครับ โอกาสจะไม่สมบูรณ์ทำให้ลูกไม่สุกนี้ก็มีนะครับเนี่ย เนี่ยพวงนี้เนี่ย ดูนะครับนี่ครึ่งเส้น แต่เราก็ดูดูเขาไปก่อน คือถ้าเจ้าใหญ่เขาตัดทิ้งเลยของเราเนี่ย ตอนนี้มันไม่ไม่นี่แล้วหมายความว่า เอ่อคือยัง ตอนนี้มันยังยังออกน้อยอยู่เรา ไม่ต้องพิถีพิถันมากนะ เอ่อตัวนี้ได้สี่ สี่รวงเนาะไอซีเขาเรียกว่าอะไรเนาะ สี่ช่อนะ <laughs> เราก็ลงไปเลยนะ ต้นนี้ไม่ออกนะครับปีนี้ไม่รู้ว่า คือเราซื้อเนื้อเยื่อมาก็จริงเนาะแต่เนื้อเยื่อนี่เขาเลี้ยงให้เราแล้วประมาณ สามถึงหกเดือนเราถึงซื้อมาเราไม่ได้เอาออกจาก ตัวตอร์ปิโดเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่รู้หรอกว่า ความจริงแล้วเขาให้บาฮีเรามาหรือเปล่าคือบาฮีนี่ บาฮีนี่ครบสามปีมันออกเลยนะครับนี่ นี่ดูมันมันร่วงเองเพราะว่ามันจัดละมันจัดระเบียบละ มันโดกเกินนะนี่มันโดกเกินมันก็จัดจัดระเบียบ อันนี้นี่เราน่าจะผูกผิดนะ เพราะว่าเธอดูถ้าจะ รับน้ำหนักไม่ไหวนะ ตัวนี้เราคล้องอยู่นะครับเราคล้องอยู่ คือตัวนี้น่าจะได้สัก สามสี่ โลอยู่นะถ้ามันโตเต็มที่นี่น้ำหนักมัน โกงมากจน ดูถ้าจะรับไม่ไหวถ้าเราผูกแบบนี้ไม่ได้เกี่ยวตัวนี้มัน มันอาจจะลื่นลงได้นะ จะมาช่วยมันอยู่จะมาช่วยมัน เพราะว่า ช่วงนี้ไม่ได้ทำบ้านไปอีกเป็นอาทิตย์ ก็จะดูดูแลกล้วยดูแลนี่แหละ จะได้มีเวลานิดๆหน่อยๆเนาะ ดูทั้งด้วงด้วยดูทั้งการแต่งด้วยตัวนี้นี่ สามโลนี้ขึ้นนะครับ สามโลขึ้นไอ้ที่ประมาณสี่โลห้าโลก็น่าจะตัวนั้นกับตัวนั้นนะครับนั่น อาจจะได้ถึงห้าโลได้นะครับ อ้วนอ้วนสวยมากนะต้นนี้เนี่ย สวยมากตัวที่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ตัดเอาลงมาคือเราต้องโน้มกิ่งลงนะครับเพื่อเนี่ยมันกระจัดกระจายแบบนี้แหละ เดี๋ยวเราต้องโน้มกิ่งเวลาโน้มกิ่งเราก็นวดตัวมันด้วย นวดเส้นนี้มันด้วยมันก็จะโค้งลง ถ้าแรกๆมันไม่หนักใช่ไหมมันไม่หนักมันก็ไม่ลงแล้วก็ผูกดึงมันลง นิดนึงแต่อย่าให้มันหัก พอทีนี้มันโตขึ้น ระดับใกล้เคียงกันแบบนี้มันเริ่มหนักแล้วเราก็เปลี่ยนจากดึงลงเป็นดึงพยุงไว้ <laughs> หลายเที่ยวนะครับ อินทผลัมก็ไม่ได้ง่าย เอ่อไม่ได้ง่ายเพราะฉะนั้นนี่ ไม่ได้คือ ผมสรุปแบบนี้นะผมสรุปว่าเงินมันไม่หาง่ายหรอก เพราะฉะนั้นจะเอาง่ายๆง่ายๆนี่มันไม่รู้แหละ มันก็ง่ายแต่หมอลำอะเนาะเออได้เยอะ หมอลำอย่างนี้ อุ๋งอิงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้เงินเยอะนะพวกนั้นอาจจะง่ายก็ได้เนาะ <laughs> ไม่รู้อย่างอื่นแต่เราเกษตรกรนี่ไม่ง่ายนะครับ ทั้งต้องเดินดู บ่อยๆนะครับเดินดูบ่อยๆว่า มีด้วงขึ้นไหมแล้วก็มาตัดแต่ง นะถ้าถ้า ท่านผู้ชมคิดดูนะเนี่ยออกไปแค่หกต้นนะ โอ้โหปีหน้านี่ของหลังบ้านออกอีกสิบ ของผมออกเพิ่มจากหก ก็ตัวที่กำลังขึ้นเนี่ย ก็น่าจะขึ้นอีกสองหรือไม่เอาหกเท่าเดิมก็ได้ของผมอะ แต่ของหลังบ้านนี่สิบนี่เต็มเต็มนะไปดูแล้วเพราะว่าโตแล้วจนด้วงเจาะคือพวกนี้เนี่ยถ้าถ้าไม่มีกลิ่นหอมมา ด้วงจะไม่เจาะนะครับ มันต้องเหมือนเหมือนกับ เมื่อคนแตกเนื้อสาวนะ โดนเจาะไปแล้วสองต้นของหลังบ้านนะ โดนเจาะไปแล้วสองต้น วันนี้ เอาตอนเช้าเราไม่ลดไปแล้วฝนตกเมื่อวานนี้นะครับแต่วันนี้ไม่ได้ตก ผมดูแล้วมันเริ่มเหี่ยวนิดนึงนะ ตอน บ่ายๆหรือค่ำๆอะไรจะลดน้ำนะครับ ก็จะได้พลอยปล่อยใส่ตัวอื่นบ้าง โอ้ประมาณนี้นะครับเช้าวันนี้ ก็ อยู่ในความรกรุงรังเหมือนเดิมอีกละ นะครับ <laughs> ถ้าฝนตกลงมาอะไรมันก็เขียวนะเนี่ยฝนตกลงมา ต้นนี้คือต้นกันเก่านะ โตขึ้นมากแล้วครับเขียวอีกหน่อยนี่ สัก สองสามปีหรือเปล่านะ อาจจะออกดอกหอมกลิ่น กันเก่าทั้งทั้งสวนเราเลยนะ ก็ รอดูนะคนแก่นี่ชอบรอดูอะไรไม่รู้ไม่รู้จะได้ดูหรือเปล่านะ <laughs> ก็มีความสุขทุกท่านก็แล้วกันนะครับในเช้าวันนี้ สายมากแล้วขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ